สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกครับมาลุ้นกันนะครับว่าเจ้านิกกี้นี้จะออกได้หรือเปล่านะครับ เจ้านิกกี้จะออกได้ไหมนะครับมาลุ้นกันนะครับ
อยากออกนะนิกกี้อยากออกมาครับ
นะครับมาลุ้นกันนะครับว่าเจ้านิกกี้จะออกได้ไหมอ้าวนิกกี้ออกมา ลุ้นมาอ้าวเดินมา เดินมาเดินเอา
นี่นะนิกกี้นะ
เอาเอา เอา เอาเดินออกมาออกมาลุ้นลุ้นกันนะครับลุ้นลุ้นนะครับ
อยู่นะพยายามอยู่นะ
ลุ้นนะครับว่าเจ้านิกกี้จะออกมาได้ไหมนะครับอ้าว อ้าวเข้าไปเข้ามาเข้ามา
เช้าข้าวเย็นนะฮะ
นะมาครับมามามา
กี้นะฮะอยากออกมากเลยตอนนี้นะอ้าว
นะครับมาลุ้นกันนะครับว่าเจ้านิกกี้จะออกได้ไหมอ่า
ไม่น่าไหวนะพี่ต้นไม่น่าไหว
ไหวไหวไหมครับไหวไหม
ไม่ไหวไม่ไหว
พี่เสือมาลุ้นกันครับว่าไหวหรือเปล่า เจ้านิกกี้ นิกกี้ครับนิกกี้
ลุงกลับมาแล้วนะผมลุงกลับมาเมื่อสักห้านาทีที่แล้วนะครับ
นี่นะครับลุ้นกันนะครับ
อ้าวนิกกี้เอ้ยจะได้ออกไหมเนี่ย
นิกกี้อ้าวทำไมยืนอยู่อย่างนั้นล่ะครับอ้าวเจ้านิกกี้นิกกี้ครับอ้าวออกมาออกมาออกมาอ้าวอ้าวหันหันหันเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไป นั่งเข้าไปก่อนนะครับ มาออกมา
สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีคุณอันดา
นะครับมาลุ้นกันนะครับว่านิกกี้จะออกมาได้ไหมนะครับอ่า
ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่องอันดา Channel ด้วยนะครับ
อ่า อ้าวเข้าครับเข้าอืดอืด
ภาพนะโลหะสวัสดีครับนิกกี้น่าจะมา
นี่นะครับอ่านิกกี้ยังออกไม่ได้นะครับ
ตอนนี้ก็ต้องให้ให้เวลากับ
นี่ครับนิกกี้ยังออกไม่ได้นะครับณตอนนี้นะครับ
คนรำ ตอนนี้ว่าเพราะว่าคนรำนั้นมีชุดแค่ชุดเดียวนะคือชุดภูไทยเดิมสีดำนะครับผม ถ้าจะต้องเปลี่ยนเป็น สีแดงน้ำเงินเหลืองนะก็ต้องให้เวลา ให้เวลาให้เวลาอย่างน้อยก็ต้อง สามวันห้าวันเพื่อไปหาซื้อนะครับ บางคนก็อาจ
นี่นะครับก็เจ้านิกกี้เอ่อนิกกี้นะครับคุณนิกกี้ก็ยังออกไม่ได้นะครับรอลุ้นนะครับ นะครับในขณะนี้นะครับอ่า
ขอบคุณคุณปาริชาตินะครับสวัสดีคุณวารีครับ หนึ่งไงนะเสือ
นะครับนะครับลุ้นลุ้นนะครับนิกกี้จะออก ได้ไหมนะครับ
คุณรุ่นนะฮะ
มามานะครับมาเจ้านิกกี้มานะครับนิกกี้นะครับอ่า
คุณนกแก้ว
นะครับยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกนะครับรอลุ้นอยู่นะครับณตอนนี้นะครับ
ของใครนะ
อ่านะครับก็ตอนนี้ก็ออกยังไม่ได้นะครับ มา ลุ้นมากเลยนะครับณตอนนี้นะครับนิกกี้นะครับลุ้นมากเลยนะครับ
ใช่ ต้นฮัก
นะครับ
ต้นฮักไม่ได้ถ่ายอะไร โอ้น่าสงสารแท้พี่นิกกี้นะ
นิกกี้อ่าอยากออกครับอ่าลุ้นลุ้นครับว่าจะออกได้ไหม
อยากออกมาแต่ออก
ได้ไหมครับได้ไหมครับอ่า
อุ้ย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 
เอาเอาแล้วนะครับเราลุ้นแล้วนะครับลุ้นแล้วนะครับออกได้ไหมออกได้ไหม เอาเอาแล้ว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 นะครับ ลุ้นกันนะครับลุ้นกันนะครับอ่า
พยายามอยู่นะพยายามอยู่นะ
นะครับอ้าวนะที่อ้าวอ้าวลุ้นลุ้นกันนะครับลุ้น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 
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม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 อ้าวอ้าว
ได้ไหมได้ไหม
เอาเอาดิ้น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 อ้าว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 
เฮ้ยเฮ้ยสำเร็จ
อ้าวในที่สุดก็สำเร็จแล้วนะครับนิกกี้ออกมาได้แล้วนะครับออกได้แล้วนะครับนี่นะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะ
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วนะครับนี่นะครับ
เขาชอบออกตรงนั้นน่ะ
เออออกรูนั้นน่ะ
ใช่
เขาเคยออกแล้วเขาออกได้จะไปถ่าย
นี่นะครับออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สำเร็จแล้วนะ
อ้าวอ้าวออกแล้วก็เข้าใหม่เปล่าครับเข้าไปเข้าต่อหรือเปล่า
นะฮะ ได้เองแล้วนะฮะ พี่สมร how are you
นะครับอ่านี่ก็ออกมาได้แล้วนะครับนิกกี้นะครับคุณนิกกี้ก็ออกมาแล้วนะครับ นะครับก็ออกมามีความสุข อย่างสนุกสนานมากนะครับ
นิกกี้ออกมาแล้วนะฮะนิกกี้ออกมาแล้วนะฮะ
นิกกี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับณตอนนี้นะครับ
สำเร็จแล้วนะครับออกมาแล้วพี่นิกกี้นะฮะ
นะพี่นิกกี้นะครับออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปหาสาว ไปที่เดิมนะครับไปหาสาวฝั่งบ้านตรงข้ามนะ
นะไปแอบดูสาวนะครับไปแอบดูสาวนะครับไปแล้วนะครับณตอนนี้นะครับพี่นิกกี้นะครับ นี่นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับแล้วก็ คลิปนี้นะครับก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ต้นฮักด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับขออนุญาตลงไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ